เอาแล้วครับนะ โอ้ย ต้องงัดจากตอ งัดจากตอ ติดหญ้าครับนะ มาแล้ว มาแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับนะ โอ้ ไซส์ไม่เล็ก ไซส์ไม่เล็ก เต็มปากครับนะ เต็มเงี้ยงครับผม เต็มเงี้ยงครับนะ เห็นไหมครับผม Silencer Hook ครับนะ ทะลุลูกตาเลยนะ ขอบคุณครับ ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ